เริ่มนะ
ครับ
นะครับ อันนี้จะเป็นรถ Fortuner นะครับ ติดตั้งกล้องรถยนต์นะฮะ ตอนนี้ผมกำลังต่อไอตัวฟิวส์แท็บอยู่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะใช้ตัวเนี้ยต่อที่ต่อบุหรี่นะครับ ซึ่งปัญหามันจุกจิกมากนะครับ ซึ่งเราจะไม่ค่อยนิยมนะครับ ในการติดตั้งกล้องรถยนต์เนี่ยนะครับ ถ้าอยากให้สวยงามนะครับ แล้วก็ปัญหาไม่จุกจิกนะครับ ต้องต่อผ่านฟิวส์แท็บนะฮะคือตัวนี้นะครับ อ่ะมาดูวิธีผมต่อนะฮะ เราใช้ตัว ฟิวส์แท็บตัวนี้นะครับ อันนี้ฟิวส์5แอมป์10แอมป์นะครับผม แล้วก็ต่อเข้าฟิวส์แท็บของรถยนต์ Fortuner เลยนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะต่อเข้า ground ที่ตัวถังของรถนะฮะ ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ไฟมันวิ่งครบวงจรนะฮะ อันนี้ผมเช็คไฟดูแล้วนะครับ เป็นไฟ DC 12 โวลต์ช่วงไฟ on นะรถลูกค้าสตาร์ทนะครับ พอต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราเช็คดูว่า นะครับ ไฟ ยังมาอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับ โอเคไหมครับ ไฟยังมาเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานได้ครับ เราใช้ไฟตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดเก็บสายอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วผมรีวิวให้ดูนะครับ โอเค